จะกลัวจะกังวลไปทำไม กับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง แน่นอนละชีวิตของคนเรา ก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ หรือเราประสบความสำเร็จช้า หรือสิ่งที่เราหวังมันไม่ได้ดังหวัง ส่วนมากเราจะติดอยู่แค่สองสิ่ง ที่ทำให้ตัวเราไปไม่ถึงไหนสักที สิ่งแรกนั่นก็คือ คุณมัวแต่กังวลเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่า คุณคิดถึงความล้มเหลวของคุณอยู่หรือเปล่า หรือความเจ็บปวดที่คุณเคยผ่านมา แต่คุณไม่เคยมองถึงอดีตความเจ็บปวดของคุณนั้น มันได้ให้บทเรียนอะไรไว้กับคุณบ้าง คุณมัวแต่คิดกล่าวโทษตัวเองอยู่หรือเปล่า กับความล้มเหลวของคุณที่เคยผ่านมา คุณมัวแต่กังวลว่าคุณจะเป็นเหมือนดั่งที่คุณผ่านมาหรือไม่ แน่นอนละความกังวลเกี่ยวกับอดีต มันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ข้อเสียนั่นคือ วันนี้ถ้าเราคิดแต่เสียดาย เราก็จะเสียใจ แต่ถ้าวันนี้เราคิดสมัย สิ่งที่มันผ่านไป เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนั้น เราได้บทเรียนหรือสิ่งดีๆอะไรจากสิ่งนั้น แล้วเอามาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นเราณปัจจุบัน ความล้มเหลวที่เราเคยผ่านมานั้น มันให้บทเรียนและให้ประโยชน์อะไรกับเรา หรือมันคอยแต่มาก่อกวน สิ่งที่เรากำลังจะเดินไปข้างหน้า คิดพิจารณาให้ดี มองเห็นข้อดี มองเห็นบทเรียน ดีกว่าจะไปมองข้อเสีย แล้วกล่าวโทษตัวเอง เพราะความล้มเหลวนั้น เมื่อคุณกล่าวโทษตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะเจ็บปวดใจมากเท่านั้น คิดใหม่ ทำใหม่ อย่ากังวลไปเลยกับอดีตที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่จงปรับปรุงตัวเองใหม่ คุณได้บทเรียนได้ประโยชน์อะไร และความกลัวที่สองนั่นคือ คุณมัวแต่กังวลอยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอยู่หรือเปล่า แน่นอน มีคนมาให้โอกาสคุณกับบางเรื่องที่คุณไม่เคยที่จะลงทุน ไม่เคยคิดที่จะทำ หรือคุณไม่เคยทำ คุณก็มัวสงสัย คุณก็มัวกังวล ฉันจะทำได้หรือเปล่านะ ตัวนี้สิ่งนี้มันจะเหมาะกับคุณอยู่หรือเปล่า คุณลังเล คุณสงสัย คุณมโนจิต คุณมโนภาพ คุณคิดไปก่อน ว่าถ้าคุณเริ่มทำ คุณต้องอายแน่เลย เพื่อนของคุณ ญาติของคุณ คนรอบข้างของคุณ ต้องไม่เห็นด้วยแน่นอน คุณคิดกังวลไปล่วงหน้า คุณไม่เหมาะสม คุณไม่คู่ควร หรือมันไม่ใช่คุณ ทั้งๆที่โอกาสนั้น มันเป็นโอกาสสิ่งที่ดี แต่คุณก็ตัดโอกาสนั้นไปด้วยการที่คุณคิดกังวลไปล่วงหน้า จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ เมื่อมันมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณลองกลับกัน ถ้าคุณทำเอาจริงเอาจัง แน่นอนละคุณรักในสิ่งที่โอกาสนั้นเข้ามา คุณเปิดรับโอกาส เปิดใจที่จะเรียนรู้ พยายามฝึกฝน ลงมือทำ ตั้งใจให้แน่วแน่ เรียนรู้ให้แน่ชัดว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร แล้วคุณจะท้าทายตัวเอง ด้วยการทำมันให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ดีกว่าจะกังวลไปล่วงหน้า ว่าคุณจะเสียเงินเปล่าหรือไม่ หรือมัวแต่กังวลไปด้านหน้า ว่ามันจะใช่คุณหรือเปล่า กลับกัน คุณรับโอกาสนั้น คุณตั้งใจ คุณทุ่มเท คุณเรียนรู้ คุณพัฒนา คุณต่อยอดมันได้อย่างดีเยี่ยม ตั้งแต่วินาทีทุกๆวินาทีที่คุณเดินไป คุณจะไม่กังวลกับอดีต คุณจะไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สิ่งหนึ่งนั่นคือ คุณตัดสินใจที่จะทำมัน เอาบทเรียนความล้มเหลวจากอดีต ว่าคุณจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้น เพราะคุณก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้ว มันไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณยืนหยัดในการที่ไม่กังวลกับอนาคตข้างหน้า ด้วยการฟันฝ่า เรียนรู้พัฒนาไม่หยุดยั้ง ทุกลมหายใจอยู่กับเป้าหมายที่คุณอยากจะได้ เพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปล้มเหลวในอดีต เพียงแค่คุณตัดสินใจที่คุณจะไปประสบความสำเร็จในสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า แน่นอนละ อุปสรรคบนเส้นทางมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา แต่คุณจะใช้สติปัญญาและความพยายามที่คุณไม่ยอมเลิก ไม่ยอมล้มเลิก ไม่ยอมล้มเหลว คุณจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว เพราะคุณรู้ว่าประโยชน์จากการที่คุณได้รับบทเรียนความล้มเหลวจากอดีตนั้น มันทำให้คุณไม่เติบโต ยิ่งคุณเติบใหญ่ คุณจะพัฒนาตัวเองได้ก้าวไกล ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ณ จุดที่ยืน ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ เลิกกังวลกับอดีต เลิกกังวลกับอนาคต ตัดสินใจทำทันที แล้วทำแบบทีๆ ทำแบบให้ถึง ความสำเร็จก็จะมาหาคุณได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังพอดแคสต์ Boss on Money Coach มาถึงณจุดนี้ ให้ท่านสุขสมหวังสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาในเร็ววัน ด้วยรัก บอสออนมันนี่โค้ช